ชอบก็ให้กดไลค์ ถูกใจให้กดติดตาม อยากให้อยู่อย่างนี้นานๆ กดติดตามและกดแชร์เลย
สวัสดีครับ ด็อกเตอร์บนดอยนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ ผลไม้ออกกันเยอะนะครับ หลายอย่างเลย โดยเฉพาะ มะม่วง หลายคนก็ สำคัญเลยนะครับ ก็คือศัตรู สำหรับผลไม้เนี่ยนะครับ ก็คือพวกหนอน หนอนก็มาจากอะไร แมงแมลงวันทอง เออ ก็วันนี้ผมจะสาธิตนะครับ การ ทำตัวดักนะครับ ทำที่ดักแมลงวันทองนะครับ ซึ่งไม่ใช้งบประมาณอะไร มากเลยครับ แค่ ของเหลือใช้นะครับ ก็คือของที่ทิ้งแล้วอะฮะ เราเอามา adapt ใหม่ เอามารีไซเคิลนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ใช้ล่อแมลงเนี่ย โอ้โห มันได้ผลจริงๆ ผมลองมาแล้วนะครับ ก็คือ ใช้ขวดน้ำกับ เหยื่อล่อเนี่ย เป็นใบกะเพราครับ เออ ได้ผลจริงๆ ผมลองแล้วก็เลยจะ มาสาธิตให้เพื่อนๆนะครับ ว่า แบบเนี้ยใช้ได้ผลจริงๆ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะ นี่นะครับ เพื่อนๆ อุปกรณ์เราก็มีนะครับ เพื่อนๆ ไปเตรียมนี่มา กระป๋อง ขวดน้ำ แล้วก็ เหยื่อล่อ กะเพราครับ อันนี้เพื่อนๆ เก็บมายิ่งยิ่งยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ หรือว่าจะคั้นเป็นน้ำก็ได้นะครับ เอ่อ อันนี้กระป๋องหรือว่าขวดน้ำ เพื่อนๆก็ มาเจาะรูนะครับ อันนี้ผมเจาะ ไว้ ละนะครับ เนี่ยก็เจาะรูประมาณเนี้ย ให้ขนาดรูก็ ให้ตัว แมลงวันทองเข้าง่ายๆนี่ ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาผมก็เจาะมาละก็มาคว้านนิดนึง เจาะให้ได้ลักษณะนี้นะครับ เจาะส่วนกลางๆ แล้วก็ เสร็จก็ ง่ายมาก และได้ผลจริงนะฮะภูมิปัญญาชาวบ้าน เออไม่น่าเชื่อเนี่ย กะเพราอันเนี้ยเหยื่อล่อเพื่อนๆก็ขยี้ขยี้ขยี้ครับขยี้ให้มันมีกลิ่นออกมา เขาชอบกลิ่นนี่มาอะไรวะบินมาตอมอันนี้ เฮ้ย จริง ขยี้ครับ ชวบนี่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนอื่นเพื่อนๆใส่น้ำไปก่อนใบกะเพราเราจะได้ไม่เปียกน้ำ ใส่น้ำถ่วงไปครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาไปแขวน กันลม พัดปิวไปพี่ปิวมาเงี้ย ถ่วงให้ถ่วง ให้ ขวดตั้งตรงนิดนึงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาแมลงวันทองเข้าเข้าไปแล้ว บินปุ๊บตกมาติดน้ำนี่ปีกเปียกบินขึ้นไม่ได้อ่า นี่มาเห็นไหมแมลงวันทองชอบจริงๆครับ เนี่ยชอบกลิ่นของกะเพรา ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะผมทดลองแล้ว <laughs> ได้ผลนะ ยี่แค่ยี่ แล้วเพื่อนๆก็ใส่ไปเลย อ่ะใส่ไปปากขวด ใส่ไปในขวดนะ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับหรือว่าบางคนเขาก็ มีกะเพราเยอะเขาคั้น เป็นน้ำ นี่เห็นไหมเนี่ยแมลงวันทองอ่ะมันชอบกินกะเพรา ไม่ได้โม้นะเนี่ย แมลงวันทองเห็นไหม มาละ ใส่ไป แล้วทีนี้ เพื่อนๆก็ เอาเชือกมามัดขวดนี่ใช้วิธีนี้ก็ได้เนี่ย อ่า เนี่ยแค่นี้ครับ เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเอาไปแขวน ตามต้นที่มีผลไม้ที่เราจะแขวนอ่ะเดี๋ยวไป ต้นมะม่วงกันไหม เนี่ยฮะ นี่ มะม่วงรุ่นรุ่นเนี้ย เขาจะเจาะตั้งแต่เล็กๆนะฮะแมงแมลงวันทองเนี่ยมันเจาะตั้งแต่เล็กๆฝัง ไข่ไว้แล้วก็กลายเป็นหนอนกิน ที่เราเห็นว่าเอ้ย ทำไมมะม่วงสุกโดนหนอนกินบางทียังไม่ทันสุกอ่ะโดนละ เราแขวนไว้เลยครับ แขวนไว้ใกล้ๆกระช่อก็ได้ เออ นี่แหละไว้นี่แหละ แขวนไว้อย่างนี้นะครับเพื่อนๆ เวลาเขาได้กิน ใบกะเพราครับเขาก็จะมาเกาะตามขวดเนี่ย แล้วก็เดินบินบินเข้าไปเดินเข้าไปในรู ปุ๊บ เขาจะพอเขาเข้าไปแล้วนะครับ เขาจะไม่บินออกรูเก่าเขาจะส่วนมากแมลงก็จะบินขึ้นครับก็จะมาติดอยู่แถวเนี้ย บางทีชนปุ๊บตกมาติดน้ำ ปีกเปียก ไปไหนไม่ได้ ได้ผลครับนี่ใช้วิธีนี้เนี่ย เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับอันนี้ก็คือผมทดลองแล้วแล้วก็ นำมา ก็คือมาเสนอให้เพื่อนๆว่าวิธีนี้ได้ผลภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆครับไม่ต้องซื้อน้ำยาครับใช้ใบกะเพรา แบบนี้เลย ลองทำดูนะครับ